只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสาม จู่ๆก็ร่ำรวยสูงศักดิ์ เหรินซันอีร่วงตุ๊บลงบนพื้นถนน สีเฟิ่งเหนียนไม่ได้เผยตัวในทันที นับในใจถึงสิบหก ยังไม่มีผู้ใดออกหน้า ทอดสายตามองจากสีเฟิ่งเหนียนทางนี้ เห็นเหรินซันอีพยายามยันตัวขึ้นสองสามครั้ง อย่าว่าแต่ยืนขึ้น แค่นั่งก็ยังลำบาก ขณะสีเฟิ่งเหนียนคิดลงมือ ก็มีคนแฉลบออกจากหอเฟี้ยมฟืน อุ้มนางขึ้นแล้วหายตัวไปในตรอก คนผู้นั้นคือหงซูเหวิน ซึ่งมิใช่ทั้งพลอินทรีและเหยี่ยวสัญจร แววดุดันโหดเหี้ยมฉายชัดบนใบหน้าสีเฟิ่งเหนียน หลิวเหยียนปิงหลังจากจัดการเศรษฐีชราแล้ว ก็กลับมายืนข้างหน้าต่าง พยักหน้าให้สีเฟิ่งเหนียน เป็นไหนว่าทางหอเฟี้ยมฟืนจัดการสะอาดเรียบร้อยแล้ว สีเฟิ่งเหนียนหันกลับมา สีหน้ากลับเป็นปกติ ถามที่อยู่อย่างละเอียดของหวังอินซูจากเฉาจุน จากนั้นขอพินที่เสียหายจากเสี่ยอี หนีบจากการตันผิงใบนั้น ไม่ได้เอ่ยกล่าวอันใดมากนักกับเฉาจุนและเสี่ยอี บอกให้พวกนางไม่ต้องส่ง เพียงยิ้มและเดินผ่านไป นอกหอ สีเฟิ่งเหนียนนั่งรถม้า หลิวเหยียนปิงบังคับรถม้ามุ่งหน้าไปยังจวนของที่ปรึกษาหวังสี่ห้า หวังสี่ห้าเป็นผู้นำสกุลหวังแห่งสุยจิง สกุลหวังแห่งหลงอี ได้ดิบได้ดีเพราะหลี่กงเต๋อเลื่อนขั้นเป็นขุนพลบัญชาการเอกขั้นสอง สกุลหวังแห่งสุยจิง จึงดึงสกุลหวังแห่งจือจินและหลิงสู้เข้าพวก ไว้คานอำนาจกับสกุลหวังแห่งหลงอี ยกให้หวังสีห้าซึ่งมีความรู้ความสามารถเป็นผู้นำ เมื่อเป็นเช่นนี้ ชีวิตของหวังสีห้าไม่ได้ลำบากดังที่คนภายนอกจินตนาการ จวนสกุลหวัง หลายปีมานี้รถราขวักไขว่ ปัญญาชนต่างถิ่นที่เพิ่งเดินทางเข้าเปยเหลียง ต่างมาที่นี่เพราะชื่นชมในชื่อเสียงและมาเพื่อขอคำชี้แนะ ขอความรู้จากผู้ยิ่งใหญ่แห่งศัพทมูลวิทยาท่านนี้ ทว่ารถม้าคันหนึ่งเล่นเข้ามาเยือนในยามวิกาล ย่อมพบเห็นไม่บ่อยนัก เมื่อเห็นคุณชายแปลกหน้าลงจากรถม้า ยามเฝ้าประตูรีบออกจากประตูข้าง ลงบันไดมาสอบถาม แต่ที่ทำให้ยามประหลาดใจก็คือ คุณชายท่านนี้แตกต่างจากพวกที่มักเรียกร้องให้เปิดประตูใหญ่ต้อนรับอย่างเอิกกระเริก คุณชายหนุ่มผู้นี้ถึงกับกล่าวว่ารอคนที่หน้าประตูก็พอ ยามเฝ้าประตูย่อมเข้าใจทันที แปดส่วนย่อมมาเพื่อพบคุณชายใหญ่ คงก่อเรื่องขึ้นในหวงหนันจิน ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใดก็ไม่สู้มาขอความช่วยเหลือจากคุณชายใหญ่ สีเฟิ่งเหนียน นั่งยองบนชั้นบันไดข้างๆสิงโตหิน หลิวเหยียนปิงบุรุษร่างกำยำยืนตรงเชิงบันได ลังเลเล็กน้อย ก่อนนั่งยองบนขั้นบันไดต่ำกว่าสีเฟิ่งเหนียนหนึ่งขั้น อากาศหนาวเย็น สองมือสีเฟื่องเหนียนสอดเข้าไปในชายแขนเสื้อ ยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา ลำบากท่านอาหลิวแล้ว เดิมทีแจ้งฐานะ จากนั้นขอน้ำชาน้ำร้อนสักหลายถ้วยจากที่ปรึกษาหวังมาดื่มอุ่นกระเพาะได้ แต่ในเมื่อเล่นละครก็ต้องเล่นให้จบ ไม่เช่นนั้นพรุ่งนี้ก็จะจากไปแล้ว สกุลหวังแห่งสุยจริง จะไม่รู้ถึงความจริงใจของแม่ทัพหลิงโจ หลิวเหยียนปิงเงยหน้ามองฟ้า ต้องมีหิมะตกลงมาประกอบด้วยหรือไม่ จะได้ดูจริงใจมากขึ้น สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างแปลกใจ ทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ หลิวเหยียนปิงยิ้มเล็กน้อย ตอนหนุ่มๆตะเวนเหนือใต้ โชคดีไม่เลว ได้พบยอดคนเร้นกาย ได้ศึกษาวิชานอกรีตมามาก วันนี้เขตขั้นเพียงพอ ให้หิมะตกลมพัดกระหน่ำสักคำรบ คาดว่าสวรรค์คงไว้หน้าบ้าง สีเฟิ่งเหนียนถามอย่างสงสัยใคร่รู้ หลิวเฮาซือมีตบะถึงขั้นทำแบบนี้ได้หรือไม่ หลิวเหยียนปิงคิดๆแล้วก็ตอบเสียงเรียบ โจรเฒ่านั่นคาดว่าทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเขตขั้นข้าสูงกว่าเขา แต่เพราะต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะ ข้าเคยไปหนันไห่ สังหารผู้ฝึกปราณกลุ่มหนึ่ง ได้ของคัมภีร์ลับหลายเล่ม หลายปีมานี้ข้าได้ยินมาว่า ลำพังเอ่ยถึงวิธีการสังหารคน เติ้งไทเออเป็นอันดับหนึ่งในใต้ล่า ข้าอยากประลองฝีมือกับเขามาโดยตลอด สีเฟิ่งเหนียนยิ้มถามว่า หลี่ฉุนกังก่อนอายุสามสิบก็เขตขั้นปรากฏการฟ้า อีกทั้งมีเติ้งไทเออและท่านอาหลิว พวกท่านเหมือนว่าสะดวกราบรื่นบนมรรคายุทธ เรียกได้ว่าสภาวะการดังผ่าปล้องไผ่ ทำได้อย่างไร หลิวเหยียนปิงขบคิดปัญหานี้อย่างจริงจัง สุดท้ายก็ตอบสีเฟิ่งเหนียนอย่างร่ำไห้ก็ไม่ใช่ยิ้มก็ไม่เชิง สุขใจทุกภาวะ คล้ายรู้สึกว่าสีหน้าของสีเฟิ่งเหนียนน่าขัน หลิวเหยียนปิงจึงเอ่ยวาจาที่สอดคล้องกับสภาวะอากาศในตอนนี้ว่า อันที่จริง หลิวเหยียนปิงคิดว่ามีความสำเร็จในวันนี้ได้ เพราะตอนหนุ่มอาศัยหน้าตาที่หล่อเหลาไม่แพ้เตียนเซีย สีเฟิ่งเหนียนกุมท้องหัวรอลั่น หลังหยุดหัวร่อแล้วก็เอ่ยอย่างจนใจ ท่านอาหลิวกับพี่รองหยวนต้องคุยกันถูกคอแน่ หลิวเหยียนปิงยิ้มราบเรียบเอ่ยว่า วิชาหอกทวนของคนหัวรั้นนั่น ข้าเป็นผู้สอนให้ สีเฟิ่งเหนียนหมดคำจะตอบโต้ จู่ๆหลิวเหยียนปิงก็ถามขึ้น เตียนเซียยังไม่ทราบใช่หรือไม่ว่า หยวนจัวจงเริ่มฝึกดาบตอนอายุยี่สิบเอ็ด เพียงแต่ว่าตอนนั้นพ่ายแพ้แก่กู้เจี้ยนถัง จึงไม่สำแดงวิชาดาบต่อหน้าผู้คนอีก อันดับยอดฝีมือในช่วงแรกของหลีหยาง มีเฉินจือเป้าและหยวนจัวจงของเป่ยเหลียงครองที่สองและสาม ตอนนี้หากกู้เจี้ยนถังยังมีแค่หทัยอัศนี เกรงว่าเขาต้องยอมเป็นฐานให้คนเหยียบแต่โดยดีแล้ว แต่ว่ากู้เจี้ยนถังวางแผนรอบคอบ หลายปีผ่านไป น่าจะไม่ถึงขั้นชะงักฝีเท้าไม่รุดหน้า เตียนเซีย หากยังมีความคิดเกี่ยวกับมรรคายุทธ ลองฟังข้าสักคำ เลือกอนุปรมาจารย์ที่ไม่เคยบรรลุขั้นหนึ่งมาสักสองคน ให้พวกเขายอมต่อสู้อย่างเต็มใจ ต้องต่อสู้ถึงขั้นเป็นตายเพื่อเคี่ยวกรำกันและกัน สาเหตุที่ไม่เลือกพวกบรรลุขั้นหนึ่ง เนื่องเพราะไม่ว่าเขตขั้นวัชระหรือดัชนีอัศจรรย์ของขั้นหนึ่ง ล้วนเคยประจักษ์กับความยิ่งใหญ่ของเขตขั้นหนึ่งมาแล้ว แก่นสารปราณจิตย่อมได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า เข้าใจแล้ว ก็เหมือนหลี่กงเต๋อขนพลบัญชาการ ยืนสูงก็มองได้ไกล รู้ซึ้งถึงความชั่วร้ายอันตรายของการกีดกันโจมตีในราชสำนัก จึงไม่อาจทำฮึกเหิมได้ กลับกลายเป็นว่าขุนนางในท้องถิ่น เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในพื้นที่เล็กๆ ยิ่งคึกคักฮึกเหิมได้เต็มที่ จากที่ท่านอาหลิวว่ามา อนุปรมาจารย์ขั้นสองต่อสู้กันได้เต็มที่มากกว่า หลิวเหยียนปิงเพิ่งเอ่ยถึงก็หยุด ไม่เอ่ยมากไปกว่านั้น ประมาณหนึ่งชั่วยามต่อมา เสียงเกือกม้าเร่งร้อนกระทบพื้นถนน ดังก้องเสียดหูเป็นพิเศษในคืนฤดูหนาว สีเฟิ่งเหนียนหันไปมอง ขบวนม้ากลุ่มหนึ่งควบห่อเข้ามา ม้าสองตัวควบเคียงกัน ต่อให้ห่อตะบึง สองผู้ควบขี่บนหลังม้าก็ยังสนทนากันได้ สีเฟิ่งเหนียนยังคงนั่งให้สิงโตช่วยกันลมหนาว หลิวเหยียนปิงลุกขึ้นไปยืนตรงเชิงบันไดแล้ว หวังอินซูไม่ได้สวมเกราะ ควบม้าห่อตะบึงมาตลอดทาง ใบหน้าฉายแววอ่อนล้า แต่มากกว่านั้นคือความตื่นเต้นยินดี หลังจากเห็นสีเฟิ่งเหนียน ใบหน้าอ่อนล้าเคร่งเครียดก็ฉายแววประหลาดใจระคนยินดี รีบหัวแส้ใส่บั้นท้ายม้าเร่งเข้ามา แทบจะกระโดดลงจากหลังม้า กำลังจะคุกเข่า สีเฟิ่งเหนียนก็ยกมือปราม เอ่ยว่า ละเว้นไว้เถอะ เล่าเรื่องมาว่าเป็นอย่างไร หวังอินซูวิ่งเหยาะมาที่เชิงบันได ถามอย่างระวัง เข้าจวนไปสนทนาอย่างละเอียดหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนชี้ไปข้างๆกล่าวว่า ข้าจะกลับแล้ว เจ้าเล่าคร่าวๆก็พอ เจียวอู่อีบุตรบุญธรรมของหวังซีห้า สั่งให้ทหารม้ายี่สิบกว่านายหยุดห่างไกลออกไปสักหน่อย หลังลงจากม้าแล้วก็คุกเข่าข้างเดียว กำหมัดเอ่ยเสียงทุ้มว่า เจียวอู่อี ในกองแห่งหวงหนันจินคารวะเตี้ยนเซี่ย หวังอินซูขึ้นบันไดมาค้อมเอวอยู่ข้างสีเฟิ่งเหนียน เริ่มรายงานสถานการณ์ให้ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยฟัง เล่าว่าเจียวอู่อีพี่บุญธรรมของเขาไปถึงอารามชิงหลง จะกล่าวไปก็บังเอิญ ห่างจากอารามชิงหลงประมาณสามลี้ พบนักพรตปฏิคมท่านหนึ่ง และนักพรตสูงด้วยวัดสองท่าน กล่าวว่ามารับศิษย์สองคน ที่ผ่านพิธีกล้ามวยศึกษามรรคจากอารามอื่นจนสำเร็จกลับมา เดิมทีเจียวอูอีไม่ได้สนใจนัก อีกทั้งนักพรตเหล่านั้นก็เป็นนักพรตของอารามใหญ่ในหวงหนันจิ้นอย่างแท้จริง แต่เพราะครั้งนี้มาเพื่อความร่ำรวยรุ่งเรืองในอาชีพการงาน จึงจับกุมทั้งสามคนไว้ แรกๆทั้งสามนักพรตก็ยอมให้จับกุมแต่โดยดี ไม่มีต่อต้าน แต่เมื่อพลลาดตระเวนกลับมารายงานว่ามีนักพรตหลบหนี ทหารม้าเบาสามสิบนายเร่งรุดตามจับตัวอยู่ นักพรตทั้งสามก็เผยโฉมหน้าอำมหิต ดีที่กองกำลังที่แบ่งให้หวังอินซูกึ่งหนึ่งตามมาช่วย อีกชั่วก้านธูปต่อมา ก็มีทหารม้าอีกกลุ่มตามมาสมทบ จากนั้นกลุ่มที่สามก็ตามมาล้อมสังหารอย่างรวดเร็ว นักพรตอารามชิงหลงตายสองบาดเจ็บหนึ่ง น่าเสียดาย ไม่เห็นร่องรอยของสองศิษย์กล้าวมวยนั่น หวังอินซูทางนี้ นับว่ามาร่วมชมความคลึกครื้น หลังจากหัวหน้าพลอินทรีตรวจสอบจนแน่ใจว่า เขาเป็นคนรู้ใจของซื่อจื่อเตียนเซีย ก็รายงานสภาพการให้ฟังคร่าวๆ หวังอินซูถึงทราบว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนในสระบงกฎ ไม่ว่าสตรีผู้เฒ่าหรือเด็กเล็ก ล้วนถูกสังหารสิ้น เว้นเพียงสี่คนที่ไม่มีรายชื่อในบัญชี เรียกได้ว่ากวาดล้างสำนักหมดจด กระทั่งจางเช่อยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งหวงหนันจิน ก็หนีชะตากรรมไม่พ้น หวังอินซูก็ไปช่วยเก็บกวาดสภาพอนาถ ศพเกลื่อนกลาดสระบงกฎ เลือดเนื้อเวอะหวะ ทำเอาเขาอาเจียนอาหารเลือดลดสุราชั้นดีออกมาจนเกลี้ยง ถึงตอนนี้หนังศีรษะยังชาวาบ สีเฟิ่งเหนียนนั่งฟังหวังอินซูเล่าจนจบ แล้วลุกขึ้นยืน ยิ้มเอ่ยว่า ถึงอย่างไรหวงหนันจิ้นก็เป็นพื้นที่ของพวกเจ้า พวกเจ้าคุ้นเคยมากกว่า ยังมีเรื่องไล่ล่าตบท้าย หากต้องรบกวนเจ้าและนายกองเจียว ข้าจะให้คนมาแจ้งให้ทราบถึงจวน หวังอินซูยินดีปลาบปลื้มเสียไม่มี เจียวอูอีค้อมเอวประกบมือคำนับ เป็นหน้าที่ของข้าน้อย ปฏิบัติภารกิจให้เตียนเซีย แม้ตายก็ไม่เสียใจ สีเฟิ่งเหนียนเดินลงบันได หวังอินซูถามเสียงเบาว่า เตียนเซีย ไม่เข้าไปในจวนซอมซ่อจริงหรือ ดื่มสุราอุ่นร้อนสักคำก็ยังดี สีเฟิ่งเหนียนเยาว่า ช่างเถอะ คืนนี้เจ้าประจบประแจงให้เพียงพอแล้ว หวังอินซู หลังจากเข้าบ้านแล้ว บอกที่ปรึกษาหวังสักคำ หากมีโอกาสไปเปยเหลียน ให้เข้าจวนไปสนทนากัน หวังอินซูระแวดระวังจนหวาดหวั่น แน่นอนแน่นอน สีเฟิ่งเหนียนหันไปเอ่ยกับเจียวอูอี นายกองเจียว หนึ่งใบไม้ร่วงรู้ศาสตร์ เจ้าควบคุมทัพได้อย่างชำนาญ หลังเรื่องราวในหวงหนันจิ้นยุติแล้ว จวนแม่ทัพหลิงโจยังขาดผู้บังคับการกองร้อย หลังสิ้นปีให้นำกำลังพลเดิมมาพร้อมกัน ข้ามอบทหารและม้าให้เจ้าอีกหกร้อย ต้องให้ได้หนึ่งพันถึงดูได้ เจียวอูอีอายุเกือบสี่สิบ จู่ๆก็ร่ำรวยสูงศักดิ์ ถึงกับดวงตาร้อนรืน คุกเข่าดังตุบ เจียวอูอียินดีรับใช้เตี้ยนเซี่ยจนตัวตาย สีเฟิ่งเหนียนตบตบบ่าเขา แล้วเดินไปทางรถม้า หวังอินซูจะไปส่ง แต่สีเฟิ่งเหนียน ซึ่งหันหลังให้ประตูจวนยกมือขึ้นโบกปราม หวังอินซูมองรถม้าแล่นห่างออกไปไกล เก็บสายตากลับมา เอ่ยเสียงเบา พี่บุญธรรม เตี้ยนเซี่ยไปไกลแล้ว เจียวอูอียังกดสองมือกับพื้น เนิ่นนานไม่ยอมลุกขึ้น หวังอินซูหันกลับไปมองป้ายประตูพิธีการสกุลหวังที่ราชสำนักพระราชทานให้เมื่อสองร้อยปีก่อน พี่บุญธรรม ต่อไปอย่าลืมสกุลหวังของพวกเราเด็ดขาด